สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้ะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสาวกหวยฮานอยเนาะจ้ะงวดประจำของวันที่5เดือน1 2566เนาะจ้ะกับสูตรแยก4นอยเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของวันที่4จากกับสาวกหวยฮานอยจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้ะของวันที่4เดือน1จ้า สำหรับนอยเฉพาะกิจ ขอไปเร็วนิดหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับนอยเฉพาะกิจรุดไปเนาะจ้า43รูด สำหรับนอยพิเศษก็รูดไปเนาะจ้ามื้อนี้ก็ค่อนข้างมาแบบสลับนอยกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับนอยปกติ บนออก757 57แอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น7รูด7ของเฮาเด้งซ้ายรูดของเฮาเนาะจ้าถ้ารูดยาวก็ถือว่าสิได้ เลขห้ามเนาะจ้า757เนาะจ้าแต่ว่าของแอดจอยเขาเด่น7รูด7เนาะจ้าซ้ายรูดของเฮาเด้งหน่อยปกติเนาะจ้า5775สำหรับ2ตัวล่างรูดไปเนาะ สำหรับหน่วย VIP จะ0กับ9รูดพ้นออกบนนี่2 2 1รูดไปเนาะจ้าให้02มา21เนาะ2ตัวล่าง VIP ออก0101ถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้ะสำหรับน้อยรอบ VIP มาตรงๆเนาะจ้ะ01จ้าเด่น0รูด0ของเฮาเด้งจ้าค่ะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตาม นี่ อย่างฮานอยเนาะจ้ายินดีกับ FC ที่ตามแนวทางฮานอยของวันที่4เนาะจ้าเขา น้อย VIP รอบ VIP เนาะจ้า01ตรงๆเนาะจ้าสำหรับสายหลุดของเฮาก็สีเด้ง น้อย ปกติด้วยเนาะ5775เนาะจ้า สำหรับวันที่5มื้อนี้ก็มารับชมมารอลุ้นกันต่อเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทาง แนวทางมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดมาในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบอย่างคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับสาวกหวยฮานอยมื้อนี้น้อยเฉพาะกิจแอดจอยให้เด่นอยู่ที่1มื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ที่11กับ00เนาะจ้า หรือว่าพี่น้อง FC ถ้ามักเบิ้ลถ้าคิดว่าเบิ้ลสิมากก็สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้ทุกน้อยเนาะจ้ะแต่ว่าแอดจอยขอกันเบิ้ลไว้ตัวที่ แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลแล้วก็ขอหอยเบิ้ลไว้ที่แอดจอยคำนวณได้ เลขเบิ้ลที่คำนวณได้เนาะ สำหรับหน่วยเฉพาะกิจอยู่ที่11กับ00กันเบิ้ล0011สำหรับหน่วยเฉพาะกิจ12 13 14 15เมื่อวานนี่ก็บ่ถึงขั้นกับว่าหลุดเนาะจ้ะแต่ว่าเข้าหน่วยเนาะเข้าหน่วย VIP รอบเดียวเนาะจ้ะสำหรับสายรูดของเราก็สิเด้ง2หน่วยเนาะจ้ะสิได้2หน่วยอยู่เนาะ โอ้02 01 03 04 05สำหรับหน่วยพิเศษ หน่วยพิเศษ11 00กันเบิ้ลเนาะจ้า เด่น1รูด1มี13 14 15 16 17 02 03 04 05 06สำหรับหน่วยปกติหรือว่าหน่วยดาเด่นรูดอยู่ที่8กับ7เด่น8รูด8มี89 80 81 82 83 76 79 70 71 72จ้าโอ้โหตัวหนังสือเนาะ72สำหรับน้อย VIP จะ4กับ3รูด46 47 48 49 41จ้ะ1 2 3 4 5โอ้โห49 41เนาะจ้ะ34 35 36 37 38จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า38มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า35 46 47 41 72 71 70นี่คือแนวทางฮานอยเนาะจากงวดประจำของวันที่5 เดือน 1เนาะจ้ะ2566เนาะจ้ะค่ะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า